สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีถือว่าเป็นวันครูเป็นวันที่ดี และผมก็ได้รับมอบหมายให้นำเสนอสิ่งดีๆ ในวันนี้ครับ เรียนท่านประธานเกษรินพัฒน์ตัง ท่าน CEO ภัคพล เหลืองไพศาลกุล ท่าน MD ธนพร ธนโชควานิช ผมอภิชากิรติศรีกุล จากกาฬสินธุ์ผู้เข้ารับการอบรมคอร์สผู้นำในการทำงานแบบมืออาชีพรุ่นที่ 2 ผู้ที่แนะนำผมเข้ามาคือคุณตาถาวรโคตรพัฒน์อยู่กลุ่ม 6 ครับ ชื่อกลุ่มก้าวไปด้วยกัน สโลแกนคือทางที่มุ่งคือพุ่งสู่ฝัน มีอาจารย์ที่ปรึกษาคือท่าน MD ธนพร ธนโชควานิช มีอาจารย์พี่เลี้ยงคืออาจารย์นิติโรธพินิจกันทวังและอาจารย์สุกัญญาสมงาม วันนี้ผมได้รับมอบหมายให้มานำเสนอน้ำผลไม้พลังงานแม็กซ์ซึ่งมีส่วนประกอบหลายอย่างครับ มีถึง 16 ชนิด แต่ที่ผมจะนำเสนออยู่ที่นำเสนอต่อท่านคือมี 4 ชนิด ซึ่งชนิดแรกคือมะเขือเทศ มะเขือเทศที่เรารู้จักกันดีเนี่ยอยู่ในครัวอยู่ในตู้อยู่ในตู้เย็น คือเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น มีสิ่งดีๆอยู่ในนั้นสักเท่าไหร่ ในมะเขือเทศเนี่ยมีสารไลโคปีนครับสารไลโคปีนเนี่ยมีผลในการช่วยชะลอความแก่และริ้วรอยของวัย ลดความเสี่ยงของมะเร็งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านชายนะฮะ เป็นสารที่ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากได้เป็นอย่างดี ชนิดที่2คือลูกยอ นี่เราก็รู้จักดีเช่นกัน ลูกยอเนี่ยครับอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ที่ช่วยให้ระบบหมุนเวียนของโลหิตหรือระบบหมุนเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้น ลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการเล่นกีฬาหรือว่าการทำงาน แล้วก็ช่วยลดการปวดบวมด้วย ชนิดที่ 3 คือ อะเซโรลาเชอรี่ อันนี้ ผลไม้ชนิดนี้มีวิตามินซีสูงที่สุดนะฮะ มีทั้งวิตามินและรวมทั้งวิตามิน B1 B2 B3 B6 และ B12 อันนี้จะช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยฮะ ไม่ให้ถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ ต้านการเกิดมะเร็งจากสารไนโตรซามีนที่เกิดจากอาหารที่เรารับประทานเข้าไปโดยการปิ้งหรือย่างจนเกรียมเนี่ย และช่วยป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดี ชนิดที่ 4 คือสาหร่ายแดงฮะ สาหร่ายแดงเนี่ยจะมีสารที่ต้านอนุมูลอิสระ หรือว่าสาร antioxidant คือสารมีแอสตาแซนทีนที่เป็นที่สูงที่สุดที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก สารเนี่ยสารแอสตาแซนทีนเนี่ยจะช่วยปกป้อง DNA นะหรือว่าเป็นสารพันธุกรรมของเราเนี่ยไม่ให้ถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ แล้วก็ยังไปช่วยฟื้นฟูประสาทจอตาเสื่อมนะประสาทตาเสื่อมซึ่งเกิดได้กับทุกเพศทุกวัย แต่ส่วนมากจะพบในผู้สูงอายุ แล้วก็ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรค SLD หรือโรคแพ้ภูมิคุ้มกันของตัวเองด้วย และที่สำคัญมากกว่านั้นคือทำให้สเปิร์มของท่านชายนี่ครับแข็งแรงขึ้นมากๆเลยด้วยครับ น่าสนใจจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับผมถึงบอกว่า น้ำผลไม้พลังงานแม็กซ์ขวดเดียวจบ ครบเรื่องคุณภาพครับ ขอบคุณครับ